ไปขึ้นไปอย่าคิดหนีล่ะคราวเนี้ย
เออเออ
หืม
เอ้ย
อ้า
เออ นายน้อย
อ้า
ทำอะไรกันเนี่ย
เออ ตกใจหมดเลย คนกำลังมีความสุขรีบเข้ามาทำไมเนี่ย
เออนี่พวกเจ้าสองคนทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เออขอโทษทีนะจ๊ะก็บอกแล้วไงว่าเกิดฉันเครียดฉันอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่ฉันต้องทำเรื่องแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เจ้าชายบากามเอ้ยนี่แล้วว่าแต่ทำไมลูกน้องฉันถึงถึงยอมแล้ววะเนี่ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้หัวจุกพูดอะไรหน่อยดีวะ
เออข้าเองก็ยังอึ้งอยู่พูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนี่ไอ้นายน้อยบ้าเจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮะพวกข้าจับเองมานะเว้ยเองไม่คิดจะโกงจะกลัวกันบ้างเลยไงฮะ
โอ้ยก็เพราะว่าข้ากลัวยังไงเล่าข้าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะพอข้ากลัวข้าก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
โอ้ยฉันจะทำไงกับแกดีวะเนี่ยว่าแต่ไอ้ดำทำไมเองถึงได้ไปยอมทำเรื่องแบบนี้ละวะเนี่ยฮะ
นี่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 ไม่ต้องว่าเขาหรอกนะคือว่าฉันอะบอกว่าถ้ามันยอมอะฉันจะให้มันล้านรูปี
หา
ก็ตอนแรกเขาบอกฉันว่าพวกเองอะต้องการแค่แสนรูปีเองไม่ใช่หรอฉันก็เลยว่าเดี๋ยวให้ล้านหนึ่งเลยแค่ยอมฉันก็พอแล้ว
เออ ล้านหนึ่งเนี่ยนะ
อืมเรื่องเล็กน้อยนะเดี๋ยวฉันเอาให้ถ้ากลับวังแล้วอะนะ
เออนี่นี่นี่พูดพูดพูดจริงเหรอเนี่ย
ใช่จริงๆอะถ้าจะเอาแค่แสนรูปีไม่เห็นต้องจับตัวฉันไม่ให้ลำบากเลยแค่บอกกันตรงๆเดี๋ยวฉันก็เอาให้แล้ว
อ้าจริงเหรอ
อืมแต่ครั้งเนี้ยให้ไปล้านหนึ่งเอาไปแบ่งกันเองแล้วกันนะว่าแต่ช่วยพาฉันกลับวังหน่อยได้ไหมอยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
อืมเออไปเออนายน้อยครับพวกพวกข้ามาส่งแล้วนะครับเชิญนายน้อยกลับบ้านกลับหวังได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับหนึ่งล้านรูปีนะครับนายน้อย
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรหรอกจ้า
เออนี่นายน้อยนายน้อยให้พวกมันไปจริงๆเหรอครับหนึ่งล้านรูปีอ่ะ
อืมเห็นฉันแบบเนี้ยฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นนะฉันบอกจะให้ฉันก็ต้องให้ดิ
แล้วก็ให้แล้วด้วยขอบคุณนะครับนายน้อยรู้อย่างเงี้ยก็ผมไม่น่าไปจับตัวนายนงนายน้อยเลยพวกกับผมต้องขออภัยนะครับที่ทำกับนายน้อยแบบนั้นพวกผมจะไม่ทำอีกแล้วครับนายน้อย
จ้าจ้าจ้าต่อไปขัดสนอะไรอ่ะก็เอาตัวเข้ามาแลกนะเงินน่ะ
อ่า โอเคครับถ้าวันไหนพวกเราขัดสนผมจะส่งไอ้ดำไปหานะครับนายน้อย
โอเคจ้าโอเคจ้าแต่ว่าแต่ได้เงินไปแล้วอ่ะลองเอาเงินไปเปิดร้านหรือทำธุรกงธุรกิจอะไรนะจะได้ไม่ต้องขาดเงินอีก
เออได้ครับนายน้อย
เพราะว่าไม่แน่หลังจากเนี้ยข้าอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้
ฮะ
ฮะ
นายน้อยจะแต่งงานเหรอครับแล้วแล้วแล้วนายน้อยจะแต่งกับใครเหรอครับ
เอ้าก็คนข้างๆนี่ไง
อ๋อ นายน้อย
เอ๊ะก็เจ้านั่นแหละข้ารอเจ้าอยู่นะ
เออ
ไอ้หัวจุกเมื่อกี้เองก็บอกว่าเองไม่ชอบที่แท้เองก็กำลังจะแต่งงานกับนายน้อยนี่เอง
เออไม่ใช่นะนายน้อยพูดเองเออเองอ่ะฉันยังไม่ทันได้ตกลงอะไรด้วยเลย
นี่ไม่ต้องเขินหรอกนะไม่แน่สักวันหนึ่งเจ้าอะก็ต้องเป็นสามีของข้าอุ๊ยหรือว่าเจ้าอยากจะเป็นเมียข้า
เออนายน้อย
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับนายน้อยคือผมส่งคนขนลุกแล้วขอตัวไปใช้เงินก่อนนะครับขอให้นายน้อยกลับวังโดยประสิทธิภาพนะครับ
โอเคจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะขอบใจสำหรับวันนี้ด้วย
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
เฮ้ยนี่แหละท่านลุงเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะข้าชักไม่ไหวแล้วนะท่านลุงนายน้อยบอกจะแต่งงานกับข้าแล้วเหมือนนายน้อยจะไม่พูดเล่นด้วยเหมือนจะเอาจริงๆด้วยอ่ะท่านลุง
นายน้อยของข้าไม่มีคำว่าพูดเล่นพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
โอ้ยไม่เอาท่านลุงข้าไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกันซะหน่อยแถมอีกอย่างนายน้อยก็บ้ากามเกินไปเจอใครหน้าไหนก็ไม่เลือกหน้าแถมยังใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบเนี้ยถ้าวันหนึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ขึ้นมาบ้านเมืองจะเป็นยังไงกันแล้วเนี่ย
เองอ่ะยังไม่รู้จักนายน้อยไอ้เงินหนึ่งล้านที่นายน้อยให้พวกมันไปอ่ะมันเงินปลอมทั้งนั้น
อะฮะอะไรนะท่านลุง
<laughs> นายน้อยอ่ะเขาฉลาดกว่าที่เจ้าคิดเยอะส่วนไอ้เรื่องที่เขามั่วกับคนนั้นคนนี้ก็เพราะเขาอ่ะยังไม่เจอคนที่ใช่ไงบางทีเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ
โอ๊ยท่านลุงเลิกพูดแบบนี้ได้แล้วนะยิ่งพูดข้ายิ่งขนลุก
นี่ส่วนเรื่องนายน้อยจะขึ้นเป็นกษัตริย์อ่ะไม่มีทางหรอก
อ้าวทำไมล่ะท่านลุงก็นายน้อยเป็นลูกของพระมหากษัตริย์วันหนึ่งก็ต้องขึ้นของราชย์ดิ
นายน้อยอ่ะเขาเป็นลูกชายคนที่สองเขาก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจเพราะว่าคนส่วนมากก็ไปสนใจลูกคนที่หนึ่งที่ได้ขึ้นครองบัลลังก์ไง
อ๋อแล้วแบบนี้นายน้อยจะต้องทำอะไรอ่ะท่านลุง
ก็ไม่มีอะไรทำไงเพราะไม่มีใครสนใจก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปวันๆอะไรเงี้ย
โอ้สบายจังเลยเนาะ
<laughs> สบายมันก็สบายแต่บางทีถ้าคิดในมุมนายน้อยอาจจะเหงามากกว่าสบายนะเว้ย
แต่ยังไงอยู่บนกองเงินกองทองขนาดนั้นก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วแหละ
นี่คนเราอ่ะไม่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีหรอกนะทุกคนจะโหยหาสิ่งที่ตัวเองขาดทั้งนั้นแหละและบางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นแกนะเว้ย
เออยาโตจ๋า
เอ นายน้อยมีอะไรเหรอครับมีอะไรให้ข้ารับใช้บอกมาได้เลยนะครับ
อืมไม่เป็นไรหรอกตอนนี้มันเย็นแล้วนี่มันไม่ใช่เวลาของเจ้าทำงานซะหน่อย
เอ่อแต่ว่าข้าเป็นทาสของนายน้อยอ่ะเวลาไหนข้าก็ยังเป็นทาสของท่าน
นี่บอกกี่ครั้งแล้วไม่เอานะไม่พูดคำว่าทาสเจ้าไม่ใช่ทาสของข้าถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งต้องเป็นทาสข้าต่างหากเล่าที่เป็นทาสของเจ้าอ่ะ
เอ่อจะเป็นไปได้ยังไงนายน้อยจะมาเป็นทาสของข้าได้ยังไงล่ะครับ
ก็ข้าหมายถึงว่า ข้าเป็นทาสหัวใจของเจ้าไง
เออ
เออนี่เอางี้ดีกว่าข้าขอเต้นให้เจ้าดูได้ไหม
เออเต้นอีกแล้วเหรอครับ
ใช่นะข้าอยากเต้นให้เจ้าดูอ่ะ
เออเออเออนายน้อยเออเออนายน้อยครับหยุดเถอะครับเออ
เอาแล้วนะ อืม เป็นยังไง
เออ
เจ้าชอบไหมจ๊ะ
เออเออใช่ใช่ใช่ชอบครับ
ชอบจริงเหรอถ้าชอบเดี๋ยวข้าเต้นให้ดูอีกนะ
เออพอก่อนดีกว่าครับนายน้อย
เอ้าไหนว่าชอบทำไมอ่ะ
คือข้ากลัวนายน้อยเต้นมากๆแล้วจะเหนื่อยนะครับ
อืมน่ารักจริงเลยอ่ะเป็นห่วงข้าด้วยเหรอ
เออ ครับครับ
นี่ ข้าขอ จุ๊บหน้าผากเจ้าหน่อยสิ
ฮะ อะไรนะครับนายน้อย
นะถือว่ามัดจำเฉย
เออไม่ไม่ไม่ได้หรอกครับนายน้อยจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่ามันแปลกๆนะครับนายน้อย
ๆ จริงเหรอ
เออเออนายน้อย เออโอโอเคครับนายน้อยก็ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้น
เออข้าขอตัวก่อนนะครับ
เอาเอาเอาอีรีบไปไหนอ่ะว่าจะขอจูบอีกสักที
วันนี้จบแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะและใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดด้วยแล้วกันนะครับผมและสำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุนนะฮะทุกคนครับให้ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังจากเกมแบบนี้ไปเรื่อยลงทุกๆวันแบบเต็มเรื่องนะทุกคนครับก็สามารถสนับสนุนได้ทาง True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแล้วไว้วันพรุ่งนี้มาดูหนังกันใหม่นะครับผม